มาบรรยากาศจัดส่งงัวเด้อเพราะว่านหมานครับบ่หาแต่ลงส่องได้พี่น้องโทรมาสั่งซื้อเลยนี่ ยกชุดสามชุดครับแต่ว่าไปคนละหม่องคนละจังหวัดได้สามตัวนี่ครับ กำลังเดินทางจัดส่งครับคุณแม่มาแต่สายกลกับปูโอ้ยหมานได้เครื่องคุพี่น้องมากลเก่งแท้พุ่นน่ะปาดเครื่องกับคุ กลเก่งอีหลีเนาะ สุดยอดสุดยอด <laughs> เดี๋ยวแรง พูดน่ะออกมาออกมาอีลาออกมา สามตัวพี่น้อง ลงอำนาจลงสุวรรณแล้วก็ลงเครื่องในครับสามตัวมีแต่ชุดมินิครับ เอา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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับแม่น้อยขึ้นก้อนครับ ลงสุดท้ายหมู ตัวนี้ลงเครื่องในครับลงสุดท้ายหมูเอ้าผู้ซอยดันผู้ซอยดันดันดักดันดักเออสุดยอดสุดยอดบ่เตะบ่ถีบ การันตีได้ <laughs> ลัดงัวครับแลนลัดงัวครับลมจะลุกลมจะลุก ลมจะลุกลมลุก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  <laughs> แตกแถวตัวนี้แตกแถว เอาเอาเอาแลนน้ำงัวพี่น้องบรรยากาศสดๆครับ บรรยากาศสดๆแลนน้ำงัว ตัวนี้ลงสุวรรณครับตัวที่สองลงสุวรรณ ไปขึ้นรถอีละขึ้นรถอีละ ขึ้นรถขึ้นรถ มีแต่ลูกช็อกโกแลตกองอาญาอยู่เพราะว่าจะไปหามาแต่ไสพี่น้องครับ ติดตามเรื่อยๆเด้อติดตามเรื่อยๆ โทรมาสั่งรถก็ได้บ่หาแต่เบิ่งคลิปสุดยอดสุดยอด เอาชุดที่สามครับชุดที่สามครับ ลงอำนาจครับตัวนี้ลงอำนาจครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยปล่อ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 ยมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ ค่อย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  ค่อยค่อยอีหลาค่อยค่อย น้องหลาหมูงามกว่าหมูเลยนี่โอ้งามหมดทุกโตแดงจึงครึ่งลูกช็อกโกแลตอีกต่างหาก ดึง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  จับหูเขาเลยจับหูเขาเลย สุดยอด เลี้ยงไล่สาย เลี้ยงไล่สายเลยบ่นี่มีแต่ลูกช็อกโกแลต โอ้ตัวสุดท้ายก็งามตัวที่สองก็งามตัวสุดท้ายหมูก็งามมีแต่ตัวงามๆแดงๆ
เป็นไล่ๆกัน
เมาก็แดงเพราะเมาบ่นี่โอ้เข้ากันดีไปหามาอีกเด้อเมาแดงมานคัก ไปเมามาเลยเมาแดงๆนี่มานแห้ง สุดยอดครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนลงงัว เด้อพี่น้องเด้อ อ้าวมาแล้วครับพี่น้องครับจุดที่สองมือนี่ครับส่งงัวพ่อว่านมาส่งคุณพ่อคุณพ่อหยังครับนี่ครับ
พ่อตุ๋ยพ่อตุ๋ย
พ่อตุ้ยแม่หยังครับ
ไม่อ้วน
พ่อตุ้ยแม่อ้วนเด้อส่งลูกช็อกโกแลตหนึ่งโตตัวนี้บ่ทันทายหอดชีพพี่น้องครับโทรสั่งเอาเลยคุณพ่อนี่สุดยอดอีหลีเขาข้อเขารักอีหลาบ่ทันได้เป็นเมาปานใดเด้อ บ่ทันเป็นเมาปานใดพึ่งพึ่งใส่เมาให้ใหม่ๆสดๆนี่ล่ะ โอ้ยงามอีหลีครับเหย้าอัดลาดเหย้าอัดลาดอยู่อยู่ในบ้านหยังพ่อ
บ้านโพนทอง
บ้านโพนทองตำบลหยังครับ
ตำบลตำบลพนทองอำเภอเสนาง
ตำบลโพนทอง อำเภอเสนางครับจังหวัดอำนาจเท่านี้แหละครับ
ตัวนั้นคือสิแม่นตัวคนไทย
ไป
ไทยตัวแรก
เขาคอกเขาคอก
แม่นบ่
แม่นครับ
ไป
แม่นครับ เขาคอกก้อนยีลาไป เดี๋ยวส่งคอกก้อนพี่น้องส่งคอกก้อน ต้องไล่ดากว่าท่านได้เป็น เมาว่าท่านเป็นเชือก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้หมาได้พี่น้องสองตัว บ่เป็นงัวเด้ <laughs> เอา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 
จับดีๆนะดึงดีๆนะ
เดี๋ยวออกเด้อบักลาเดี๋ยวออกก่อน
ถอยออกลูกถอยออกก็กันมันยังมาใหม่อยู่ยังไม่
มาใหม่มันบ่ทันพ่อหมูผลหมูอยู่ในคอกไปอีลาไป เจ้าสุดยอดสุดยอด
เอาไทยเพิ่นเบิ่งงานต้น
สุดยอดสุดยอด โอ้มาเบิงมาเบิงงัวบ่าวตึงครับเพิ่นซื้อกับบ่าวตึงมาสุดก่อนครับ บ่แม่นสิหลงซะบ่บัดนี้แม่ลูกซื้อมานำบ่าวตึงเด้นี่ ปาดครับว่ามันคนละโต เลี้ยงยังไงจะมาเลี้ยงอ้วนข้างแน่แท้ อุ้ย
ให้เพิ่นดมกัน
พุ่นน่ะมึงใหญ่นึงพี่น้อง อู้ใหญ่อีหลีว่ะ ง้อจะจอยไปเปียพี่น้องเพิ่นเลี้ยงยังไงเพิ่นเอาน้ำบ่าวตึงจะจอยไปเปีย มาเนี่ยอ่างลางแม่ลูกเด้อเอาน้ำบ่าวตึงพุ่นน่ะลูกเพิ่นบังแม่อยู่พุ่น บ่เห็นฮอดลูกใส่ละลูกเพิ่น
พี่ลูกอยู่ทั้งสี่
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกก่อนครับ
พอคนหนาวอันว่ามา
อุ้ยพี่พี่ลูกปาด พุ่นสุดก่อนเห็นลุงมาส่ง อู้ใหญ่แห้ง ให้กินให้มัน
ของได้อยู่
ให้มันกินนี่ <laughs> ให้มันกินนี่ยังพอคืออ้วนแท้ฮะ
กินข้าวแน่กินอันนี้แน่
กินน้ำแน่กิน อันนั้นได้
กินหัวอาหารยังบ่คืออ้วนแท้
ป้าบ่ได้นั่นน่ะอยู่เมายางเอาอยู่เอาอยู่น่ะ
บ่
แล้วก็ห่อ
ปาด สูตรสูตรเลี้ยงงัวครับเพิ่นเพิ่นใส่ ใส่เขี้ยวกอห่อบ่
แล้วก็ห่อผุนทำยาดึงออกมาให้คนเบิ่งลูกผุน
เขี้ยวกอห่อนี่ผสมกับหยังแม่
เอาผสมใส่กำห้ำกับอันนี้เลย
โอ้บ่บ่ต้องหมักบ่เขี้ยวกอห่อ
บ่บ่ใส่มันกินสดๆเลย
โอ้กินสดๆฟังไว้เด้อพี่น้องขาพยาธินำอยู่บ่
ข้าพยาค่ะ
โอ้ขาพยาธิเฮ็ดให้งัวอ้วนกินเขี้ยวกอห่อบ่เสียก็ต้องเสียพุ่นน่ะ บ่ถึงขายเพิ่นจ้อยๆครับพี่น้อง มานี่จะมาอ้วนแท้ ว่าแม่นคนละโต คุณแม่อยากเปิดราคาต่อบ่นี่ค่าพี่น้องอยากซื้องัวอ้วน
เออเอาไป
เอาไปเฮ็ดแนวบ่
เฮ็ดอีกจังหน่อยก่อน
แม่ว่าแม่นร้อยสมหรือว่าคือท้องใหญ่แท้
อันบ่บ่มีงัวเถิกบ่มีอันงัว
เออ ว่าว่าแม่นร้อยสมมาแต่น้ำผมผมว่าคือท้องใหญ่ <laughs> โอ้ยท้องใหญ่อีหลีเนาะ
ยังว่าท่านเห็นมันขึ้น
โอ้
มันต้นต้น
ว่าแม่นร้อยม่านแล้วบ่จัก ร้อยสมมาแต่มันเขาเจ้าผมบ่จัก
ต้นใหม่
ท้องเองเลงเลย บุ้ย กินเชี่ยวกอห่อ
เชื่อก็ห่อ
ใส่ใส่กำห้ำโอ้ยได้สูตรแล้วบัดนี้ได้สูตรแล้วไปหาใส่นอเชี่ยวกอห่อแห่งอืดอยู่ทางบ้าน เชี่ยวกอห่อแห่งอืดอยู่ สูตรงัวอ้วนพี่น้อง ใส่ใส่กำห่ำเนาะใส่กำหัวอาหารก็ได้เนาะ โอ
ก็น้ำน้ำเศร้าเขาตอนตอนเช้ามาเลยมาตีสามตีสี่
้ โอ้
เอามากินเลย
ส่งแม่นี้เพราะว่าส่งแม่นี้ครับห้องพ่อว่านครับ นี่ครับ ส่งพ่อตุ้ยแม่อ้วนครับ
พอตุ๋ย
พ่อตุ้ยเด้อบ่แม่นพ่อตุ้ยเด้
พอตุ๋ย
พ่อตุ้ยแม่อ้วน บ้านโพนทอง
อ่ะเอาอัน
เลี้ยงหลานอยู่สองคน
สองสามผู้หนึ่งบ่มาผู้หนึ่ง
สามคนบ่
คุณมามา
อยู่ละอยู่บ้าน
ผู้หนึ่งบ่มาพี่น้อง
ผู้ชายเบิร์ดทั้งสาม
ขี่ซาเล้งมาตามกันตอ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 น ผู้ชายสามบ่
ผู้ชายอันแฝดฝาแฝดสองนะสามผู้หนึ่งของหลาน
โอ้แฝด โอ้อันนี้แฝด
แฝด
โอ้
ผู้แฝดคนนั้นอยู่บ้าน
เลี้ยงงัวก็สิบ่ได้แฝดซะบ่บัดนี้
ถาม ถามวานแป้นแล้วเพิ่นนี่
<laughs> โอ้หนาดีเนาะ ราคาก็บ่เปิดเนาะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เปิดว่าอันนี้ เลี้ยงไปสักคน
เลี้ยงงัวงามแห้งอ้วนแห้ง
เอากันไงเอาอันนั้นไม่เพิ่น
ตัวนี้แห้งสีคักเด้อนี่ตัวนี้เนาะ
ป้าป้า
ใหญ่ขึ้นมาแห้งสีคักแหละโอ้ได้งัวงามคัก
จักเดือนละน้อยน้อง
ตัวนี้ได้งัวงามคัก
กินยางเพิ่น
กินฮอดยาง
ตายาง
ขี่ไหลได้ <laughs> น้ำยาง น้ำกรด อ่าบรรยากาศรอบๆครับเดี๋ยวเดินทางไป จุดที่สามจุดที่สี่ก่อนครับเมื่อนี้ส่งอยู่สี่จุดครับ แต่ละจุดนี่อยู่คนละจังหวัดเด้อส่งว่าพ่อว่านครับ พ่อว่านหมานครับเมื่อนี้ครับเมาหมดขอก ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม